สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีจากระเบียงหลังบ้านจ้า บ่ได้ไปสวนจ้า ฝนก็ตกบ่อยช่วงนี้ นี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นต้นกล้าของผักกาดแก้ว แล้วก็จะมีกะหล่ำนำจ้า ต้นกล้ากะหล่ำเนาะ แล้วก็ต้นกล้าผักกาดเขียวแหน่ ปวยเล้งก็มีจ้าเพื่อนๆเนี่ย ที่ว่าไปปลูกที่สวนแล้วบัดนี้ ที่บ่มีก็เลยว่าจะเอามาปลูกไว้ในกระถางหลังบ้านนี่จ้ะ ก็จะมีต้นกล้าต่างๆเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ปลูกผักตามฤดูจ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ นี่จะเป็นดินเก่าจ้ะ นี่เป็นดินใหม่ที่สุเอาออกจากถุงนี้เนาะ มื้อนี้สุก็จะมาหมักไว้จ้ะ ก่อนที่จะปลูกผักหรือย้ายย้ายต้นกล้าผักสุก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกครั้งจ้ะ นี่จะเป็นน้ำเปล่าจ้ะเพื่อนๆน้ำเปล่า แล้ววันนี้เราก็จะเอา นี่จะเป็นดินใหม่จ้ะ เนี่ยนี่จะเป็นน้ำหมักนัตโตะที่สุหมักเอาไว้ นี่จะเป็นน้ำซาวข้าวจ้ะเพื่อนๆ ที่สุเอากรอกใส่ขวดไว้เนาะ น้ำซาวข้าวนี่ใช้เลยก็ได้หมักไว้ก็ดีจ้า แต่ว่าน้ำหมักนัตโตะนี่ประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปจ้ะเพื่อนๆจั่งเอามาใช้เนาะ นี่จ้ะนี่ก็จะใส่โจกนี่ประมาณสองร้อยสิบมิลลิลิตรจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยดินใหม่นี่จ้ะเพื่อนๆดินใหม่ที่เอาออกจากถุงเนาะ มื้อนี้ก็จะมาหมักดินถุงกับดินเก่าไว้สำหรับที่จะปลูกผักต่างๆ หรือย้ายต้นกล้าผักเนาะ ที่สุเฮ็ดประจำนี่จ้ะ นี่จะเป็นดินเก่าจ้ะเพื่อนๆ จ้านี่จ้ะเพื่อนๆก็จะเป็นน้ำซาวข้าวเนาะ น้ำซาวข้าวนี่ใส่เลยก็ได้หมักไว้ก็ดีจ้ะเพื่อนๆเนี่ย แล้วมีน้ำเปล่าประมาณห้าถึงหกลิตรจ้ะ แล้วนี่ก็จะเป็นน้ำหมักนัตโตะ เอ ถ้าเราใส่ขวดหรือนี่ไว้จ้ะเพื่อนๆก็ประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปจั่งเอามาใช้เนาะ เพิ่นจั่งจะเข้ากันดีจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะน้ำเปล่า เนี่ยสุก็ได้เตรียมน้ำเปล่าไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำเปล่าประมาณห้าหกลิตรเนาะ นี่จะเป็นน้ำซาวข้าวจ้ะเพื่อนๆ โจกนี่สองร้อยสิบจ้ะ มิลลิลิตรใส่ลงไปสองโจกจ้ะเพื่อนๆสองโจกเนาะ เราปลูกแบบปลอดสารจ้ะ ค่อยๆดูแลเพิ่นเนาะ ใส่ปุ๊บปั๊บบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวต้นกล้าผักเพิ่นปรับตัวบ่ทันจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำหมักนัตโตะ นี่เพิ่นจะผลิตจากถั่วเหลืองจ้ะเพื่อนๆถั่วเหลืองเพิ่นเอามาหมักเนาะ ไอ้คนญี่ปุ่นเพิ่นก็มักกินจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเอิ้นนัตโตะจ้ะ นี่ใส่อย่างละสองเนาะ จะใส่อันใดก่อนกันก็ได้บ่เป็นหยังจ้ะ ใส่น้ำหมักนัตโตะก่อนก็ได้ ใส่น้ำหมักน้ำซาวข้าวก่อนก็ได้ แล้วก็เอานี่จ้ะ เอาไม้คนๆเนาะ เตรียมเอาไว้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ คนให้เพิ่นเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ จ้านี่ที่ว่าที่ว่าเป็นดินเก่านะจ้ะสุเฮ็ดไว้แบบใดเนี่ย จะเป็นดินที่ว่าหลังจากที่เราปลูกผักอื่นไว้แล้ว แต่ว่าตากแดดให้แห้งก่อนจ้ะสำหรับสุ พอตากให้แห้งแล้ว นี่จ้ะจะเห็นว่าดินเก่ากับดินใหม่เพิ่นสีมันต่างกันอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆก็จะเป็นดินเก่าที่สุตากแดดไว้จนแห้งเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ประมาณกะเอาว่าดินดินเก่าให้น้อยกว่าดินใหม่จะให้ดินใหม่หลายกว่าเนาะก็คือหนึ่งต่อสองส่วนจ้ะเพื่อนๆเนี่ยกะปริมาณเอาจ้ะเนี่ยเอาดินใหม่ใส่ลงไปจ้ะหลังจากใส่ลงไปแล้วก็สิมาคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันเนาะจ้ะเนาะนี่ก็จะเป็นการปรุงดินหรือว่าหมักดินทุกครั้งสำหรับที่สุเฮ็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนจ้ะ ค่อยๆคลุกเคล้าคนๆให้เพิ่นเข้ากันก่อน เดี๋ยวดินที่อยู่ในกะละมังจั่งมาเติมก็ได้จ้ะ เดี๋ยวจะหนักเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลย ไอ้ดินเก่านี่จ้ะเราบ่ถิ้มจ้ะเพื่อนๆ ที่สุปลูกผักในกระถางหรือว่าเวลาย้ายต้นกล้าหรือผักที่หมดเพิ่นหมดอายุแล้วจั่งซี้น่ะจ้ะ เราก็เอามาตัดตัดซอยๆใส่นำกันก็ได้จ้ะบ่เป็นหยังจ้ะ เศษผักเศษอาหารที่ตากแดดไว้จั่งซี้จ้ะเอามาคลุกๆเข้ากันนำก็ได้บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีจ้ะ จ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆจะใช้อุปกรณ์อิหยังก็ได้ ใช้มือก็ได้จ้ะ ใช้คาดน้อยก็ได้จ้ะเพื่อนๆเนาะ พลั่วน้อยก็ได้เนี่ย ให้เพิ่นเข้ากัน สุก็ใส่กะละมังนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย จ้าหลังจากที่คลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ ก็จะเอาน้ำหมักของเรานี่จ้า ลดลงไปเลยจ้าเพื่อนๆนี่ เนี่ยสุจะใส่บัวเนี่ย เอาไว้ที่ว่าปลายแหลมเพิ่นเอาหัวหัวฝักบัวออกจ้านี่จ้า ก็คือคลุกบ่ให้ถึงว่ากับเปียกแฉะ ให้เพิ่นแบบพอปั้นๆได้นะจ้าเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกเคล้ากัน ให้เข้ากับน้ำหมักจ้า จ้าเพื่อนๆหมักกับน้ำหมักน้ำซาวข้าวกับน้ำหมักนัตโตะจ้า เดี๋ยวเราเทลงไปก่อนจ้าอย่าเฟิ่มเทหลายเนาะจ้ะเนาะ เรากะว่าเพิ่นเปียกแล้วให้เพิ่นซึมลงไปในดินก่อนแล้วเราจั่งมาคนจ้าเพื่อนๆ ค่อยๆใส่จ้าจ้าพอกะว่าน้ำเพิ่นซึมลงไปในดินแล้วเนาะเราก็จะมาคนจ้าเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำหมักเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ใส่น้ำลงไปแล้วดินก็จะแน่นๆจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเราลองมาคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันก่อนเนาะ บ่ถึงกับว่าเปียกแฉะ ให้พอดินพอปั้นได้นะจ้ะ ถ้าคิดว่าบ่พอเราก็ใส่น้ำหมักลงไปอีกจ้ะเพื่อนๆเนี่ยคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันก่อนจ้ะจ้าเพื่อนๆหลังจากที่คลุกเคล้าดินให้เข้ากับน้ำหมักเรียบร้อยแล้วบ่ถึงกับว่าเปียกแฉะเนาะจ้ะพอดินปั้นได้เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเบิ่งจ้ะเพื่อนๆ ถ้าคิดว่าเพิ่นยังปั้นบ่ได้เราก็เติมน้ำหมักอีกก็ได้จ้ะแต่ว่าเนี่ยขนาดนี้กำลังพอดีจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะนี่จ้ะปั้นได้แล้วเนาะขนาดนี้เลยจ้าจ้าเพื่อนๆหลังจากที่หมักดินเรียบร้อยแล้วเนาะสุก็จะเอาไว้ในกะละมังแบบนี้แล้วก็หาแนวมาปิดจ้ะนี่จ้ะสุก็จะใส่เป็นอันนี้จะเป็นแนวนั่งปิกนิกนะจ้ะเพื่อนๆ เป็นพลาสติกแนวนั่งปิกนิกเนาะหรือจะเอาถุงครอบลงไปเลยก็ได้แล้วก็จะเอาเนี่ยจะปิดกันปลิวนำจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเฮ็ดไว้แบบนี้แล้วเวลาเราจะมาปลูกผักเราก็จะได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนำจ้ะบ่ต้องมาอั่นเฮ็ดทุกเทื่อเนาะจ้ะเนาะหมักไว้แบบนี้เลยแล้วเวลาจะใช้ก็ใช้เลยจ้ะหรือมื้อนี้เดี๋ยวจะย้ายต้นกล้าผักเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยแต่ว่าต้องอั่นอันนี้พักไว้ก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปเนาะเดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆมาย้ายต้นกล้าผักลงกระถางนำจ้า จะสุก็พักดินไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะมาพาเพื่อนๆมาย้ายต้นกล้าผักลงกระถางเลยจ้ะ เนี่ยอุปกรณ์ที่สุจะใช้ก็มี เศษผักเศษอาหารที่ว่าหลังจากเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้ะเพื่อนๆ สุก็มาตากแดดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีต้นกล้าผักกาดเขียว ปวยเล้งก็มีจ้ะเนี่ย จะมาย้ายกระถางเลย แล้วเราจะใช้ดินที่เราปรุงหว่างกี้น่ะจ้ะ มาย้ายต้นกล้าผักเลยจ้ะ แล้วก็มีน้ำหมักที่เหลืออยู่นี่ก็จะใช้อันนี้เลยนี่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะนี่จ้ะก็จะพาเพื่อนๆย้ายต้นกล้าผัก หรือปลูกผักในกระถางก็จะใช้ดินนี่ตลอดจ้ะเพื่อนๆ ดินที่ปรุงเองนี่เนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นเศษผักเศษอาหารที่ว่าเนี่ยมีฮอดเปลือกไข่จ้ะเพื่อนๆ สุตากแดดไว้เรียบร้อยแล้วจ้า จ้ะพอดีต้นกล้าผักเพิ่นเหลือจากที่ว่าเราอั่นเอาไปปลูกที่สวนแล้วบ่มีหม้องปลูกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าเรารอปลูกผักอื่นนำเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวสุก็จะพาเพื่อนๆมาย้ายกระถางให้เพิ่น ให้กระถางใหญ่กว่าเก่าจ้ะเพื่อนๆนี่ ก็จะใช้กระถางนี้เลยจ้ะนี่ แล้วก็เอานี่จ้ะเศษผักเศษอาหารที่เราตากแดดไว้เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องหลายเนี่ยจ้ะประมาณขนาดนี้เนาะใส่ลงไปในกระถางจ้า แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาดินใส่ลงไปจ้ะเพื่อนๆ จะเอาดินใส่อย่าเพิ่มใส่เต็มกระถางเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราใส่เต็มกระถางนี่ เวลาเรารดน้ำเนี่ยเพิ่นก็จะไหลเอ่อออกไปนะจ้ะเพื่อนๆก็เลยบ่ต้องเต็มกระถางนี่จ้ะจ้ะเพื่อนๆดินก็จะอยู่เนี่ยจะประมาณนี้เนาะเราใส่ลงไปเนี่ย จะบ่ใส่เต็มกระถางจ้ะบ่พอเราจั่งใส่ทีหลังก็ได้จ้ะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นก็สุก็จะใส่พลั่วนี่นะจ้ะเพื่อนๆ เจาะหลุมนำไปก่อนจ้ะกะว่าเท่ากับไอ้กระถางจ้ะ กระถางผักที่เราจะเอาลงไปปลูกนะจ้ะเพื่อนๆหลุมเนาะเนี่ยเดี๋ยวลองวัดเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ วัดลักษณะของกระถางเนาะอืมนี่จ้ะพอดีขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเท่ากระถางที่เราจะเอาลงไปปลูกจ้า จ้ะหลังจากนั้นเราก็เอาต้นกล้าผักของเราลงไปปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ขนาดนี้เนาะ ต้นกล้า กระถางก็ขนาดนี้พอดีกันจ้ะมัดเรียบร้อยแล้วเนาะ ลงไปปลูกเลยจ้ะ จ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ระวังต้นกล้าอย่าให้เพิ่นหักนะจ้ะเนาะเราก็จะเฮ็ดลักษณะแบบนี้จ้ะ ค่อยๆดึงกระถางออกจ้ะ แล้วก็เอาลงไปปลูกเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นกล้าผักทุกอย่างก่อนที่สุจะปลูกนะจ้ะสุก็จะรดน้ำให้เพิ่นเปียกชุ่มประมาณสามสิบนาทีขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะแล้วจั่งเอาลงมาปลูกเด้อจ้ะเด้อ จ้ะนี่จะปลูกเรียบร้อยแล้ว ถ้าคิดว่าดินบ่พอนี่จ้ะเราก็เอาดินมากลบใส่ข้างๆต้นให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เนี่ยคิดว่าดินบ่พอก็ใส่ลงไปอีกจ้ะแล้วก็กดข้างๆต้นเพิ่นจ้ะเพื่อนๆเนี่ยบ่ให้ลมเข้านี่จ้ะเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าแล้วหลังจากนั้นก็เอาน้ำหมักของเรานี่จ้ะรดน้ำให้เพิ่นเปียกชุ่มจ้ะเพื่อนๆเนี่ย สุจะใช้แนวรดน้ำแบบนี้นะจ๊ะเนาะเพราะว่าต้นกล้าเพิ่นยังน้อยอยู่จ้ะค่อยๆหดลงไปข้างๆต้นเพิ่นนี่จ้า พอรดน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆก็จะเอาเศษผักเศษอาหารที่เราตากแดดไว้นี่จ้ะ จ้าเพื่อนๆหลังจากที่ปลูกเรียบร้อยแล้วก็เอานี่จ้ะเศษผักเศษอาหารนี่จ้ะมากลบหน้าดินให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้จะเป็นผักกาดเขียวปีเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆทุกกระถางหรือทุกต้นสุก็จะเฮ็ดให้คือกันแบบนี้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า จ้าเพื่อนๆสุก็ได้ปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะเฮ็ดคือกันหมดทุกกระถางทุกต้นจ้า แล้วบัดนี้ให้มาสังเกตว่าถ้ามีใบเหลืองๆที่อยู่ข้างล่างนี่จ้ะ หรือใบที่ว่าเพิ่นติดอยู่ไอ้เพิ่นติดดินเกินไปนะจ๊ะเราก็ตัดออกจ้ะเพื่อนๆตัดออกไปเลยจ้าเพื่อนๆบ่ต้องเสียดายเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นจะไอ้เน่าถ้าเพิ่นเน่าเพิ่นเหลืองอันนี้เพิ่นอาจจะพากันตายหมดต้นก็ได้จ้ะเดี๋ยวเราต้องตัดใบเหลืองๆออกจ้ะเพื่อนๆหรือว่าใบที่เพิ่นติดดินอยู่เนาะเราตัดออกไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นถ้าเพิ่นชื้นเพิ่นก็ปลงใบใหม่ขึ้นมาให้เราอีกจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้า จ้าหลังจากนั้นก็รดน้ำจ้ะเพื่อนๆรดได้น้ำหมักของเรา รดให้ทุกต้นแล้วก็ บ่ต้องหลายเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าดินเพิ่นเปียกอยู่เนาะ นี่จ้ะรดลงไปเรียบร้อยแล้วก็เอา เศษผักเศษอาหารที่เราตากแห้งไว้นี่จ้ะมากลบหน้าดินให้เพิ่นจ้า จ้ะเดี๋ยวเราก็ กลบหน้าดินให้เพิ่นด้วย เศษผักเศษอาหารแห้งที่เราตากไว้เรียบร้อยแล้วจ้าแล้วหลังจากนั้นนี่จ้ะ ก็จะได้หลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ แล้วหลังจากนั้นก็ ให้เพิ่นได้รับแสงเลยจ้าสุก็จะวางไว้ระเบียงหลังบ้านนี่ให้เพิ่นได้รับแสงเลยจ้ะเพื่อนๆส่วนดินที่ เหลือจากที่เราปลูกผักย้ายต้นกล้าให้ให้ผักเรียบร้อยแล้วสุก็จะปิดไว้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยปิดไว้แบบนี้เวลาเราจะมาใช้เราก็ใช้ได้เลยจ้ะนี่จ้ะแบบนี้เลยจ้าเพื่อนๆนี่จ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ